สวัสดีครับ จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายมาแล้วครับ วันนี้พามา ชม พืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆของจิปาถะนะครับ นี่คือ มะเขือเปราะนะครับผมพันธุ์เจ้าพระยานะครับ อันนี้มาไกลนะครับ เจอ ขายพันไม้ที่ โนนดินแดงครับผม โนนดินแดงบุรีรัมย์ครับผมซื้อมา ต้นละห้าบาทครับ โอ้แล้วครับผม ตัวนี้ไม่สมบูรณ์นะครับที่แรกใบ ใบคล้ำๆไม่ไหม้ก็ ใช้ไตรโคเดอร์มา จัดการนะครับ ก็อยู่ในสภาพ ดีแล้วครับผม ตะลิงปิงครับผม ตะลิงปิง กำลังงามเลยฮะ เพิ่งปลูกได้ไม่ถึงเดือนครับ สวยงาม ดูครับออกดอกแล้วนะจ๊ะ ออกดอกแล้ว มดดำเยอะเลยฮะ ทำไงดี เดี๋ยวต้องใช้สารไล่นะครับ มะเขือเปราะพันธุ์เจ้าพระยานะครับผม โอ้ยมีลูกแล้วด้วยเห็นไหมนะ เห็นไหมเห็นไหมมีลูกแล้ว ลูกแรกเลย ตัวนี้สวยงามครับ สวยงามมาก ข้างๆก็จะเอ๋เลยครับผม ทุเรียนเล็กครับผมทุเรียน จันทบุรีสิบครับผมงามมาก นะครับ แต่ยอดสวยงาม จันทบุรีสิบครับ งามทีเดียวครับ ดูกระเป๋า เอ๊มดดำขึ้นมันจะพาเพี้ยมาด้วยหรือเปล่า ต้องจัดการนะครับผม ด้วยใบยาสูบ กับใบสับเสือนะครับ โอเคครับผม พาชมแค่นี้แหละครับ เล็กๆน้อยๆจากจิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่าย คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ